เพื่อนๆเองเกมรถนะครับ รถถังด่าน CupTown ก็คือด่านใหม่ที่ผมเพิ่งได้นะ ขอไว้นานแล้วแต่เพิ่งได้ด่านนี้มาก็ คนขอชื่อ Modear นะครับ มาดูกันว่า ด่านนี้เป็นไงบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ไปดูคลิปให้จบเลยครับ ผมไม่เคยเล่นนะครับ ดูจาก ผมเล่นแค่2คันก็คือคันนี้กับอีก ไม่ใช่ผู้ผิด racing car กับ CCEV ที่ผมเล่น รถถังก็เป็นอะไรที่โคตรยากเพราะมันแบบ เพราะเขามันจะเรียกว่าอย่างไงดี ที่มันยากเพราะว่า มันไม่ค่อยยากหรอก แต่เขาใช้อุปกรณ์นี้ ผมก็เลยใช้อุปกรณ์นี้ เขาได้10,000เราจะต้องขับแบบระวังสุดๆ เพราะรถคันนี้มันสูงแล้วดูกำแพงบ้าน โอเครอด จริงๆเกิน 2,000 ผมก็ดีใจแล้ว มันยากนะครับด่านเนี้ย อุ้ยเกือบตาย มันจะมาตายไอตอนพวกนี้ ไอตอนพวกติดหลังคาตายนะ หรือจะเชื่อมันขึ้นมาถึงได้ เกือบตายแล้ว ตาย เอ้าไม่พังเฉย เป็นไรแค่ไปพังระหว่างทาง เฮ้ย บูสเตอร์มันไอ้นี่ Let's go หลังจากที่ผมได้ไปซาฟารีเวิลด์แล้ว ผมก็ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ยชีวิต พ่อผมไปมา5รอบแล้ว เอาง่ายๆคือ4ถ้าเกิดไม่รวมรอบที่เพิ่งไป ที่จริงป.5 มันจะไม่ไป น้ำมันหมดตายไม่หัวโขกตายที่ใช่ ไม่ก็ผมน่าจะระวังเกินไปจนตาย น้ำมันหมดตาย เฮ้ย โอ้ยเกือบเมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะครับคือยางมันเข้าคือยางบางส่วนมันเข้าไป ตัวคันนี้ใครจะไวกว่ากัน ไวกว่า โหจัด เฮ้ยรอด เดี๋ยวแล้วผมก็จะล่วงไปตรงนั้นจะได้ โอเค คันเดียวให้รอดก่อนเถอะ อุ้ยไม่เกือบ พันเดียวได้ละ ได้พันเดียวไม่ถึงเท่าไหร่ผมก็หัวโขกตาย มิสซอน อุ้ยเกือบตาย โอ้ยแล้วจังหวะนี้ผมแซงมาไกลมาก ไม่ห่วงชีวิต ที่มันช้าๆที่บางรถมันช้าๆไม่ใช่หรอกนะคือมันลังเลว่ามัน จะโดนบ้านอะไรพวกเนี้ยแบบโดนหัวโขกบ้าน เนี่ยติดอีกแล้ว เห็นไหมอันนั้นก็โดนดึงเหมือนกันเลยเหมือนกัน เห็นไหมเมื่อกี้ยางมาโดนดึง ที่ตอนแรกออกตัวก่อนมัน นำไกลอยู่นิดนึงตอนนี้เขานำละอะไรเนี่ย เอ้ยขึ้นได้เหมือนกัน ตรงนี้รอดใช่ไหมโอเค เฮ้ยโอ้โหเวละ ไม่รอดอีกแล้วที่เดิม สปีดรัน ก็แย่แล้ว มันยากจริงนะผมไม่ได้แบบแกล้งตายนะแต่มันยากจริง คือมันมีบูธข้างหลังอะแต่มันก็ต้องใช้ไง นำมาไกลแล้ว Let's go เฮ้ยเลยเฮ้ยขึ้นไปไม่ได้เนี่ย อันนี้มันก็ติดเหมือนกัน โอเคขึ้นมาได้ละโหดจัด ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมสุดท้ายก็ติดตรงนี้ ไปข้างล่างเลยครับข้างบนมันเสี่ยงเกินไป ไปช่วยหน่อย อ๋อแล้วอยู่ดีๆมาตรงนี้ มาตรงนี้ก็ตายดิครับ อุ้ยไม่ตายไม่ตาย รอดได้ไงเนี่ย ตายละ ข้างในนี้ไม่มีเสียง ตรงนี้ผมบูทไปแล้วตาย ออกข้างในนะไม่มีเสียงจริงนะไม่มีเสียงเพลง เฮ้ยไอตรงนี้ล่วงไปคือแพ้เลยนะครับ ขึ้นมาไม่ได้นอกไอตรงพวกนี้คือล่วงไปคือตายเลย คือแพ้เลย ผมล่วงแล้วมันขึ้นมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ยากสุดแล้วสำหรับรถถัง อุ้ยเกือบตาย ตอนนี้เราก็ record ใหม่นะครับมา 1,400 แล้ว อุ้ยเกือบ หมวกเมื่อกี้หมวกหลุดคือ danger มากเลยครับคือเรา เอ้า dead end ลงมาแล้วขึ้นมาไม่ได้ นึกว่ามันจะเป็น ผมนึกว่ามันขึ้นมาได้ไงเลยลงมา ผมนึกว่ามันขึ้นมาตรงบ้านข้างล่างได้ ไปอีกรอบหนึ่ง ใครมันจะไปรู้ จำไม่ได้แล้วไงทาง TREE อันนั้นคือน่าจะเพื่อนเรานะที่ตายอยู่นะ มา พลาดรอบนี้คือจบคลิป รถถังโคตรไวเลย อ๋อ นึกว่ามันจะลงไปข้างล่าง ลืม ซิกมาจัด อุ้ย ขึ้นไปบนหลังคาไม่ได้ เกือบเอ้อตาย โอเค ก็เพื่อนวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องที่เป็นนะครับโอเค bye goodbye ซิกมามากครับ บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเลยขอรถได้นะครับ แต่ต้องตามคิวเนาะ แต่รถ คันล่าสุดยังไม่มีนะครับ แต่ว่าด่านมีครบแล้ว โอเค บ๊ายบาย